ไอเขียวอ่ะ
อืม อ๋อจะเอาไอ้เขียวจะเอาไอ้เขียวเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอานี่เหรอ
มันจะเอาไอเขียวกิน
เอาทั้งดอก นี่อ่ะ
นั่นแป้ง แล้วก็
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เอาอันนี้นะเอานี้เอาไหนให้มันดีวะ
อืม
เอาอันนี้ให้มันดี
เอานี้ไหม เดี๋ยวหั่นก่อนหั่นครึ่งก่อน
อืม นิ่มดีกว่าเนาะ นี่หูยอร่อยปะ
อ่ะ
ทำไมเคี้ยวดังจังอ่ะ อื
โอ้ย
แปลกนะ
เอาอีกลูกหนึ่ง
ม
กินให้หมดก่อน
แปลกนะทำไมเด็กชอบกินขนมหวานลุง
อ่ะก่อน
เอาจะปอนเอาก่อนดีจะปอนจะเอารสอะไร
หมองงมาก ตอนเด็กลุงหมอก็ชอบกินอ่ะ
นี่เอาสองรสนี่มัน
อะไร
แต่ขนมหวาน
ผสมกัน
มันชอบ
แต่ตอนพอโตขึ้นลุงหมอไม่ค่อยชอบกิน
อร่อยไหม กินในตรงนี้น้อยๆตรงเนี้ยเองกินอะไร
ไอ้ครีมเหรอ
ทำไมชอบกินเข้าใจ
เออมันกินเยอะไป รสส้มอร่อยปะวะ
พี่หมออ่ะนี่กินสองคนกินได้ไม่เยอะ
กินเถอะเยอะแยะ
พรุ่งนี้เจาะเลือดเอ้ยวันจันทร์
อ้ายของแม่โว้ยโยย
กินไหมปง
ว้ายขอส่วนนี้หน่อยนึง
อืมอร่อย
เอาลุงหมอมาใครจะกินไป
อ่า birthday
นี่หมอ
ครบรอบเท่าไหร่
Happy birthday
อยากกินอ่ะ
Day to you สามสิบเท่าไหร่
to you เดี๋ยวแล้ว
สามสิบเท่าไหร่
ยำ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 
สามสิบอะไรอะสี่สิบเอ็ดแล้ว
โอ้นึกว่าสามสิบเอ็ด
โธ่ พูดเป็น
อืม อร่อย
อืมอร่อยเปล่า
พี่หมอเอ้า
อืม
อร่อยเหรอพี่ก้า
ไม่ไม่